ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง Blockchain นะครับ Blockchain ก็จะเป็นเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูล แบบกระจายศูนย์นะครับ หรือ Distributed Ledger Technology นะครับ ที่ทำให้ข้อมูลเนี่ยถูกจัดเก็บในรูปแบบของบล็อกนะครับ มีการเชื่อมต่อกัน เป็นโซ่นะครับ หรือเรียกว่า chain นะครับ แล้วก็แต่ละบล็อกเนี่ยมีข้อมูลที่ไม่สามารถแก้ไขหรือลบได้นะครับทำให้การทำธุรกรรมที่บันทึกไว้เนี่ยมีความปลอดภัย นะครับ มีความโปร่งใสนะครับ เดี๋ยวขอลง ทางด้านเทคนิคนิดนึงนะครับ ตัว Blockchain เนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบหลักๆ ดังนี้นะครับ หนึ่ง คือตัวบล็อกครับ บล็อกคือหน่วยข้อมูลพื้นฐานใน Blockchain เนี่ยแต่ละบล็อกเนี่ยประกอบด้วยข้อมูลที่ถูกบันทึก เช่น ธุรกรรมนะครับ transaction และข้อมูลสำคัญอื่นนะครับบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยมี สาม ส่วนสำคัญก็คือ Data นะครับ ข้อมูล เป็นข้อมูลที่ถูกบันทึกนะครับที่อยู่ในบล็อกนะครับ เช่นรายละเอียดของการทำธุรกรรมนะครับ ต่อมา hash นะครับ ก็จะเป็นรหัสที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากข้อมูลในบล็อกครับ ก็คือเปรียบเสมือนเนี่ยเป็นลายนิ้วมือของบล็อกนั้นๆนะครับ แล้วก็ hash ของบล็อกก่อนหน้านะครับ previous นะครับ บล็อก hash นะครับ ใช้เชื่อมต่อบล็อกต่างๆ เข้าด้วยกันในรูปแบบของ chain นะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ Blockchain เนี่ยมีความปลอดภัยและป้องกันการแก้ไขข้อมูลได้นะครับ สองนะครับ chain นะครับ หรือโซ่นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อบล็อกหลายบล็อกเข้าด้วยกันในลำดับที่ ต่อเนื่องกันนะครับ บล็อกใหม่ก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในโซ่เมื่อข้อมูลได้รับการยืนยันแล้วเนี่ย การที่แต่ละบล็อกถูกเชื่อมต่อกันด้วย hash ของบล็อกก่อนหน้าทำให้เกิดโซ่ข้อมูลที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ สาม คือ โหนดนะครับ โหนดคือคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายนะครับ Blockchain แต่ละโหนดเนี่ยมีการสำเนาของข้อมูลใน Blockchain นะครับ โหนดทำหน้าที่ตรวจสอบและยืนยันการทำธุรกรรมนะครับ รวมถึงอัปเดตข้อมูลในเครือข่ายให้ตรงกันนะครับ กลไกฉันทามติครับ Consensus Mechanism นะครับ เป็นกลไกที่ใช้ในการยืนยันความถูกต้องของธุรกรรมนะครับ และ บล็อกใหม่ในเครือข่ายนะครับ ตัวอย่างกลไกฉันทามตินะครับที่นิยมใช้ได้แก่ครับ Proof of Work นะครับ พี โอ ดับเบิลยู ก็คือผู้เข้าร่วมในเครือข่ายเนี่ยต้องมีการ แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนเพื่อยืนยันการทำธุรกรรมนะครับ หรือ Proof of Proof of Stake ครับ พี โอ เอส ก็คือผู้เข้าร่วมที่ถือเหรียญในปริมาณมากจะมีสิทธิ์ในการยืนยันธุรกรรมนะครับ ต่อมาข้อ ห้า Smart Contract นะครับ หรือสัญญาอัจฉริยะ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ทำงานอัตโนมัติ เมื่อมีการทำธุรกรรมตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในสัญญานะครับ ถูกนำไปใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดความซ้ำซ้อนของกระบวนการ ทางธุรกิจนะครับ ข้อ หก Cryptographic Hashing นะครับ การ hash เข้ารหัสนะครับ เป็นเทคนิคการเข้ารหัสข้อมูลที่ทำให้ข้อมูลในแต่ละบล็อกเนี่ยมีความปลอดภัยและป้องกันการแก้ไข ข้อมูลที่ถูก hash แล้วเนี่ยก็จะแปลงเป็นรหัสที่ไม่สามารถย้อนกลับมาเป็นข้อมูลเดิมได้นะครับ นี่ถ้าสรุปให้เข้าใจง่ายๆขึ้นเนี่ยตัว blockchain ก็คือเทคโนโลยีที่ช่วยให้การบันทึกและการจัดการข้อมูลเนี่ยเป็นไปอย่างปลอดภัยและโปร่งใสนะครับ โดยทำงานคล้ายกับสมุดบันทึกดิจิทัลนะครับ ที่ทุกคนสามารถดูและตรวจสอบได้นะครับ แต่ไม่มีใครที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่ได้ทำการบันทึกไปแล้วนะครับได้นะวิธีการทำงานของ blockchain นะครับก็คือจะมีการบันทึกข้อมูลในบล็อกนะครับ ข้อมูลใหม่ เช่นธุรกรรมหรือข้อมูลสำคัญก็จะถูกบันทึกลงในบล็อก ซึ่งจะเปรียบเสมือนหน้าหนึ่งในสมุดบันทึกนะครับการเชื่อมโยงบล็อกเข้าด้วยกันนะครับ แต่ละบล็อกก็จะมีการเชื่อมโยงกับกับบล็อกก่อนหน้านะครับ โดยใช้ hash นะครับซึ่งเป็นรหัสที่สร้างจากข้อมูลในบล็อกนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าบล็อกถูกก่อนหน้าถูกแก้ไขนะข้อมูลในบล็อกถัดไปก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับการยืนยันข้อมูลนะครับ ข้อมูลในบล็อกเนี่ยจะต้องได้รับการยืนยันจากหลาย ๆ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ node นะครับที่เชื่อมต่อกันในเครือข่าย การยืนยันนี้ช่วยให้มั่นใจว่าข้อมูลถูกต้องและไม่ถูกไม่ถูกปลอมแปลงนะครับการเก็บข้อมูลที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เมื่อข้อมูลได้รับการยืนยันแล้วเนี่ยข้อมูลจะถูกบันทึกอย่างถาวรในบล็อก และไม่สามารถถูกถูกเปลี่ยนแปลงได้นะครับเหตุผลก็คือทำไมถึงต้องใช้ตัว blockchain นะครับ มีประโยชน์อย่างไรก็คือทำให้มีความปลอดภัยของข้อมูลสูง ข้อมูลไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากการบันทึกแล้วนะครับทำให้การปลอมแปลงข้อมูลทำได้ยากนะครับ ความโปร่งใสข้อมูลที่บันทึกใน blockchain เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ทุกคนที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ลดความจำเป็นในการใช้ตัวกลาง เช่น ธนาคารหรือตัวแทนในการดำเนินการทางธุรกรรมนะครับตัวอย่างนะครับ การโอนเงินนะครับ เมื่อคุณโอนเงินไปยังไปหาเพื่อนนะครับผ่านระบบบ blockchain เนี่ย เช่น Bitcoin นะครับ ข้อมูลธุรกรรมก็จะถูกบันทึกในบล็อกใหม่นะครับ และบล็อกนี้ก็จะเชื่อมโยงกับบล็อกก่อนหน้าทำให้ทุกคนในเครือข่ายเห็นและยืนยันการทำธุรกรรมนะครับหรือการติดตามสินค้า ถ้าคุณซื้อสินค้าผ่านระบบบ blockchain เนี่ย ข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตการจัดส่ง และการรับสินค้าก็จะถูกบันทึก และสามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่ต้นทางจนถึงมือของผู้ซื้อนะครับ ครับคราวนี้ลองมาดูตัวอย่างแอปพลิเคชันนะครับที่ที่ blockchain เนี่ย มีการประยุกต์ใช้ตัว blockchain นะครับ ก็มีหลายโครงการที่เน้นการใช้เทคโนโลยี blockchain นะครับเพื่อมาจัดการเรื่องความปลอดภัย เพิ่มความโปร่งใสและประสิทธิภาพใน การทำงานหลาย ๆ ด้านนะครับ โครงการที่หนึ่ง บี แอล โอ ซี เป็นโครงการที่นำ blockchain เนี่ยมาใช้ใน ระบบการจัดการข้อมูลภาครัฐ เช่นข้อมูลการลงทะเบียน การตรวจสอบสิทธิ์นะครับ บี แอล โอ ซี หรือ Blockchain for Government เนี่ยก็เป็นโครงการที่นำเทคโนโลยี Blockchain มาใช้ในการปรับปรุงการจัดการข้อมูลภาครัฐในประเทศไทย โดยมุ่งเน้นไปที่การลงทะเบียนข้อมูล การตรวจสอบสิทธิ์อย่างปลอดภัยนะครับ และโปร่งใส ระบบ บี แอล โอ ซี เนี่ยช่วยให้การจัดการข้อมูลสำคัญนะครับ เช่น ข้อมูลประชาชน ข้อมูลทางธุรกิจนะครับ เป็นไปอย่างรวดเร็วและน่าเชื่อถือนะครับ ข้อมูลที่ถูกบันทึกใน blockchain เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ได้รับอนุญาต ทำให้ลดความเสี่ยงจากการ ทุจริต และเพิ่มความเชื่อมั่นในระบบการบริหารงานของภาครัฐนะครับ สองเป็น ที เอ ที Digital Wallet นะครับ ก็เป็นระบบกระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับที่ใช้ blockchain เพื่อทำให้การชำระเงินและการจัดการสิทธิประโยชน์ของนักท่องเที่ยวเนี่ยสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ที เอ ที Digital Wallet เนี่ยเป็นระบบกระเป๋าเงิน ที่ใช้เทคโนโลยี blockchain นะครับ มาจัดการสิทธิประโยชน์ของนักท่องเที่ยวภายในประเทศไทยนะครับ ระบบนี้ช่วยให้นักท่องเที่ยวสามารถทำธุรกรรมการชำระเงินต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย โดยใช้ blockchain ในการจัดการข้อมูลและการตรวจสอบสิทธิ์ครับ เช่นการรับสิทธิพิเศษและส่วนลดจากธุรกิจในท้องถิ่น ข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการชำระเงินสิทธิประโยชน์จะถูกบันทึกใน blockchain นะครับ เพื่อความโปร่งใสและป้องกันการปลอมแปลงข้อมูลนะครับ สาม เป็นตัว Bundee นะครับ บี ยู เอ็น ดี อี อี นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มการจัดการอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้เทคโนโลยี blockchain นะครับ ในการจัดการซื้อขายและการจัดการทรัพย์สินนะครับ ระบบนี้ช่วยให้ระบบการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มีความสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น โดยการใช้ blockchain เพื่อบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขายและการโอนกรรมสิทธิ์ของทรัพย์สิน ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกบันทึกใน blockchain นะครับ เพื่อความโปร่งใสและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ลดความเสี่ยงจากการธุรกิจ นะครับ แล้วก็ปัญหาทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ สี่ ไทยยูเนียนนะครับ เป็นบริษัทในอุตสาหกรรมอาหารทะเลนะที่ใช้เทคโนโลยี blockchain เพื่อการติดตามเส้นทางของผลิตภัณฑ์นะตั้งแต่กระบวนการการจับปลาจนถึงการส่งมอบถึงมือผู้บริโภคนะครับ ระบบนี้ช่วยให้บริษัทสามารถตรวจสอบและยืนยันความปลอดภัย และคุณภาพของผลิตภัณฑ์อาหารทะเลได้อย่างโปร่งใสนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับการผลิต การขนส่ง การจัดเก็บ ก็จะถูกบันทึกใน blockchain เพื่อให้สามารถติดตามเส้นทางของผลิตภัณฑ์ได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงในการปลอมแปลงและเพิ่มความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในคุณภาพของของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ห้านะครับกสิกรแบงค์นะครับ K-Bank นะครับก็เป็นธนาคารหนึ่งที่ใช้เทคโนโลยี blockchain เพื่อพัฒนาระบบการโอนเงินระหว่างประเทศนะและบริการทางการเงินอื่นๆ ระบบนี้ช่วยให้การทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยข้ามประเทศเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วนะและปลอดภัยมากขึ้น โดยการใช้ blockchain เนี่ยเพื่อจัดการและบันทึกข้อมูลการโอนเงิน การทำธุรกรรมทั้งหมดนะครับจะถูกบันทึกอย่างโปร่งใสและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะครับและเพิ่มความเชื่อมั่นให้ในความปลอดภัยของข้อมูลการเงินนะครับหก เอ่อ เอส ซี บี นะครับสยามคอมเมอร์เชียลแบงก์เนี่ยก็ใช้เทคโนโลยี blockchain เช่นกันนะเพื่อพัฒนาบริหารบริการทางการเงินและระบบการจัดการชำระเงิน โดยมุ่งเน้นการปรับปรุงกระบวนการชำระเงิน และการจัดการธุรกรรมทางการเงินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการใช้ blockchain เพื่อบันทึกและตรวจสอบธุรกรรมอย่างปลอดภัย ข้อมูลการทำธุรกรรมเนี่ยก็จะถูกจัดเก็บใน blockchain ซึ่งช่วยให้สามารถตรวจสอบได้อย่างโปร่งใสและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ลดความเสี่ยงจากการทุจริตนะครับและเพิ่มความรวดเร็วในการดำเนินงานทางการเงินนะครับ เจ็ด เอ่อ Thailand Post นะครับ ก็ใช้เทคโนโลยี blockchain เพื่อการติดตามและการตรวจสอบการจัดส่งพัสดุอย่างโปร่งใสและปลอดภัยนะครับระบบนี้ช่วยให้การจัดการพัสดุมีความแม่นยำมากขึ้น โดยการบันทึกข้อมูลการจัดส่งใน blockchain เนี่ยทำให้สามารถติดตามเส้นทางของพัสดุได้อย่างละเอียดนะครับตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ข้อมูลที่ถูกบันทึกจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับช่วยลดปัญหาการสูญหายและการปลอมแปลง เพิ่มความเชื่อมั่นของลูกค้าในการบริการจัดส่งพัสดุนะครับ แปด ของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับจุฬาลงกรณ์ University ก็ใช้ blockchain นะครับในการจัดการข้อมูลการศึกษาและการออกประกาศนียบัตรนะครับระบบนี้ช่วยให้การบันทึกและการตรวจสอบข้อมูลการศึกษาเช่นวุฒิการศึกษาและประกาศนียบัตรมีความปลอดภัยมากขึ้น ข้อมูลที่เกี่ยวข้องก็จะถูกบันทึกใน blockchain ซึ่งทำให้ไม่สามารถปลอมแปลงหรือเปลี่ยนแปลงได้ ช่วยลดปัญหาการปลอมแปลงเอกสาร และเพิ่มความสะดวกในการตรวจสอบข้อมูลการศึกษาของนักเรียนและบัณฑิตนะครับ เก้า True Digital Group นะครับ ก็เป็นบริษัทที่พัฒนาแพลตฟอร์ม blockchain สำหรับการจัดการและแลกเปลี่ยนข้อมูลดิจิทัลนะครับ แพลตฟอร์มนี้ใช้เทคโนโลยี blockchain เพื่อสร้างระบบที่ปลอดภัยในการจัดการข้อมูลดิจิทัลนะครับเช่น ข้อมูลส่วนบุคคลและธุรกรรมทางดิจิทัลนะการใช้ blockchain เนี่ยช่วยให้ข้อมูลถูกบันทึกอย่างปลอดภัย และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งเพิ่มความเชื่อมั่นในการแลกเปลี่ยนข้อมูล และช่วยลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลงและการการโจรกรรมข้อมูลได้นะครับ สิบ บางกอกแบงค์นะครับ ก็ใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยี blockchain เช่นกันในการพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับ การทำธุรกรรมทางการเงินที่รวดเร็วและปลอดภัยนะครับ แพลตฟอร์มนี้ช่วยให้การโอนเงิน การทำธุรกรรมทางการเงินมีความรวดเร็ว และมีความปลอดภัยสูงขึ้นนะครับ โดยการใช้ blockchain เนี่ยเพื่อบันทึกธุรกรรมและข้อมูลทางการเงิน ซึ่งทำให้สามารถตรวจสอบได้อย่างโปร่งใสและป้องกันการปลอมแปลง ช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะ พร้อมเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าในการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ สิบเอ็ด Thailand Digital Asset Exchange นะครับ หรือ ที ดี เอ เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับที่ใช้เทคโนโลยี blockchain ในการจัดการธุรกรรม การใช้ blockchain เนี่ยช่วยให้การซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยมีความปลอดภัยและโปร่งใสมากขึ้น ข้อมูลการทำธุรกรรมทั้งหมดก็จะถูกบันทึกใน blockchain นะครับ ซึ่งทำให้สามารถตรวจสอบ และยืนยันธุรกรรมได้อย่างแม่นยำนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ ช่วยลดความเสี่ยงจากการทุจริต และเพิ่มความเชื่อมั่นในระบบการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับ สิบสอง นะครับ เซ็ต นะครับ The The Stock Exchange of Thailand นะครับ ก็ ใช้เทคโนโลยี blockchain ในการพัฒนาโซลูชันสำหรับการซื้อขายและการจัดการหลักทรัพย์ การใช้ blockchain ช่วยความโปร่งใสนะครับ และเพิ่มความปลอดภัยในกระบวนการซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ โดยการบันทึกข้อมูลธุรกรรมทั้งหมดใน blockchain ทำให้สามารถตรวจสอบได้อย่างแม่นยำนะครับ ลดความเสี่ยงในการดำเนินการและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการหลักทรัพย์นะครับ ช่วยให้การซื้อขายมีความรวดเร็วและมีความเชื่อมั่นมากขึ้นสำหรับ สำหรับนักลงทุนนะครับ สิบสาม นะครับ Asian Blockchain Center นะครับ ก็เป็นศูนย์ที่มุ่งส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี blockchain ในการพัฒนาและส่งเสริมโครงการต่างๆ ภายในกลุ่มประเทศของอาเซียนนะครับ รวมถึงประเทศไทย ศูนย์นี้มีบทบาทในการสนับสนุนการนำ blockchain มาใช้หลายๆด้านนะครับ เช่นการพัฒนาโครงการธุรกิจ การสร้างเครือข่ายทางเทคโนโลยี การส่งเสริมการวิจัยนะการศึกษาเกี่ยวกับ blockchain การดำเนินงานของศูนย์ช่วยให้ประเทศในภูมิภาคอาเซียนนะครับ สามารถใช้เทคโนโลยี blockchain เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพและความโปร่งใสในภาคธุรกิจและภาครัฐได้นะครับ สี่ นะครับ เอ พี Thailand นะครับ ก็ใช้เทคโนโลยี blockchain ในการพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับการจัดการอสังหาริมทรัพย์นะครับ และการขายบ้าน การใช้ blockchain เนี่ยช่วยให้กระบวนการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มีความปลอดภัยนะครับมากขึ้น โดยการบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายการโอนกรรมสิทธิ์ใน blockchain นะครับ ข้อมูลก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากถูกการบันทึกนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลงและปัญหาทางกฎหมาย เพิ่มความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์นะครับ และก็ทำให้การจัดการทรัพย์สินมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ สิบห้า Thai Airways นะครับ ก็ ใช้เทคโนโลยี blockchain นะครับ ในการจัดการและติดตามข้อมูลการขนส่ง การจองตั๋วนะครับ ระบบนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโปร่งใสในกระบวนการจัดการข้อมูลการเดินทาง ข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ การจองตั๋ว การขนส่งนะครับ แล้วก็สถานะของเที่ยวบินเนี่ยก็จะถูกในบันทึกใน blockchain นะซึ่งทำให้สามารถติดตามและตรวจสอบได้อย่างแม่นยำและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ช่วยลดปัญหาการปลอมแปลงข้อมูล และเพิ่มความเชื่อมั่นในการจัดการบริการการบินนะครับ การดำเนินงานของสายการบินได้ดีนะครับ สิบหก นะครับ ธนารักษ์ Asset Development นะครับ ก็ ใช้เทคโนโลยี blockchain ในการจัดการและพัฒนาทรัพย์สินรวมถึงโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ การใช้ blockchain เนี่ยช่วยให้กระบวนการจัดการและพัฒนาทรัพย์สินเนี่ยมีความโปร่งใสและปลอดภัยมากขึ้น ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินและการดำเนินงานต่างๆ ก็จะถูกบันทึกใน blockchain นะ ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากการบันทึก นะช่วยลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลงเอกสารนะครับปัญหาทางกฎหมาย เพิ่มความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมและพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์นะครับ สิบเจ็ด ที เอ็ม บี Bank นะครับก็ใช้เทคโนโลยี blockchain เหมือนกันในการพัฒนาโซลูชันการชำระเงิน และบริการทางการเงินที่มีความปลอดภัยสูงนะโดยการใช้ blockchain เนี่ยช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโปร่งใสในกระบวนการทำธุรกรรมทางการเงิน ข้อมูลการทำธุรกรรมทั้งหมดก็จะถูกบันทึกใน blockchain นะครับ ก็ทำให้การชำระเงินและการบริการทางการเงินอื่นๆเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับและก็เชื่อถือได้นะ แปด พี วี ดี Blockchain นะเป็นบริษัทที่ใช้เทคโนโลยี blockchain ในการจัดการในเรื่องของประกันภัยและการชำระเงินนะการใช้ blockchain ช่วยความช่วยเพิ่มความโปร่งใสและความปลอดภัยในกระบวนการทำประกันภัย โดยการบันทึกข้อมูลการประกันภัยและการชำระเงินใน blockchain นะครับข้อมูลเหล่านี้ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากมีการบันทึกทำให้ลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลงนะครับและเพิ่มความเชื่อมั่นในการจัดการ นะครับในเรื่องของการประกันภัย ช่วยให้กระบวนการการประกันภัยและการชำระเงินเนี่ยมีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้มากขึ้น นะครับ สิบเก้า KBank Open เอ พี ไอ นะครับก็ ใช้เทคโนโลยี blockchain ในการพัฒนาและเปิดเผย เอ พี ไอ สำหรับบริการทางการเงิน นะครับการใช้ blockchain ช่วยในการจัดการและแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่าน เอ พี ไอ เนี่ยเป็น ไปอย่างปลอดภัยและโปร่งใส ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมและการบริหารทางการเงินก็จะถูกบันทึกใน blockchain นะครับซึ่งทำให้สามารถตรวจสอบนะครับและป้องกันการเปลี่ยนแปลงการเข้าถึงข้อมูลที่ไม่ได้รับอนุญาตได้ ลดความเสี่ยงจากการ จากการทุจริต เพิ่มความเชื่อมั่นในระบบบริการทางการเงินที่พัฒนาผ่าน เอ พี ไอ นะครับ เอ่อ ยี่สิบ นะครับ Thai FinTech Association นะครับก็เป็น การส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี blockchain ในอุตสาหกรรมฟินเทคนะครับในประเทศไทยโดยการสนับสนุนการนำ blockchain เนี่ยมาใช้บริการทางการเงินต่างๆนะครับเช่นการชำระเงินการจัดการข้อมูลการพัฒนานวัตกรรมทางการเงิน การส่งเสริมนี้ช่วยให้ธุรกิจฟินเทคในประเทศไทยเนี่ยสามารถใช้เทคโนโลยี blockchain นะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยความโปร่งใสและประสิทธิภาพในการให้บริการ นะครับเพิ่มความเชื่อมั่นและการพัฒนาในอุตสาหกรรมฟินเทคของประเทศนะครับ โครงการเหล่านี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างของการนำ blockchain มาใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมภายในประเทศไทยนะครับตั้งแต่เรื่องการเงินการศึกษาการจัดการอสังหาริมทรัพย์นะครับรวมถึงการขนส่งและการประกันภัยนะครับวันนี้ก็ เล่าให้ฟัง จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ